สมณเณร AI นี่ดราม่ามากเลยนะ โอ้โห ยกหิน แต่ตัวจริงเนี่ยลงไปเล่นอยู่ในน้ำ แต่เมื่อคืนนี่เนก็ไม่ได้นอนเหมือนกันนะตี 2เพราะว่าเต็นท์ปลิวลงไปในน้ำก็ช่วยกัน แล้วก็ ฝนตกเมื่อคืนฝนตก แล้วก็ ทำให้ถนนแฉะแบบในวิดีโอจริงๆนะ แล้วก็ช่วยกัน วิดพื้นวิดน้ำออก แล้วก็ทำทางให้มันเดินญาติโยมเดินได้สะดวกยิ่งขึ้น เมื่อกี้เราดูสามเณร ที่แสดงหนังสั้นให้เรารับชมจะได้มีกำลังใจในการทำความดี แต่ว่าตอนนี้ตัวจริงมารออยู่หน้าประตูแล้ว ตอนนี้นะครับ มือใครว่างก็ล้วงกระเป๋าได้เลย เทศกาลแห่งบุญกำลังมาถึงคุณแล้ว นิมนต์สามเณรทุกรูปครับ
ก็จะเป็นคณะน้องสามเณรนะครับที่ได้ร่วมกัน นะครับสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้นนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงงานทอดกฐินสร้างถนนแห่งนี้นะครับ สาธุชนญาติโยมผู้มีบุญท่านใด อยากจะร่วมบุญนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องสามเณรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเพราะว่าน้องสามเณรบอกว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังโอนนะครับ ก็คือกำลังโอนอาจจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ การถวายกำลังใจที่ดีนั้นคือการถวายปัจจัย นะครับซึ่งถวายปัจจัยน้องสามเณรแล้วน้องสามเณรนะครับก็จะนำไปถวายกำลังใจให้กับพระอาจารย์ต่อไป นะครับต้องบอกได้ว่า น้องสามเณรของเรานะครับต้องใช้คำว่าน้องสามเณรของเรานะครับสามเณรลูกสามเณรหลานของเราเนี่ยเก่งมากๆนะครับนอกจากจะเรียนนักธรรมบาลีแล้วเนี่ยนะครับยังมีความเชี่ยวชาญชำนาญในเทคโนโลยีมีความสร้างสรรค์นะครับในการทำสื่อธรรมะนะครับให้เราได้เข้าใจง่ายๆเหมือนในวันนี้นะเราก็จะได้ร่วมกันนะถวายปัจจัยแก่น้องสามเณรทุกๆรูปนะครับเพื่อที่ว่าน้องสามเณรทุกรูปเนี่ยจะได้ไปเอาบุญต่อบุญนะครับสมบัติต่อสมบัติทำบุญกับท่านนะครับบุญก็เกิดกับเรา ท่านก็จะได้นำบุญนี้ไปสร้างบุญต่อนะครับพอท่านเอาบุญนี้ไปสร้างบุญต่อเราก็ได้บุญกับท่านอีกเรื่อยๆซึ่งน้องสามเณรของเรานะครับน้องสามเณรหมู่กุฏิสามเณรประเรียนธรรมวัดพระธรรมกายเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความเก่งกาจสามารถนะครับสามารถ นะแล้วก็ได้นำความสามารถนั้นนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาของพวกเรานะครับ น้องเนนบอกว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังโอนนะครับแล้วก็การถวายกำลังใจที่สุดก็คือการถวายปัจจัยนั่นเองนะครับน้องเนนทุกรูปนี่ก็มีความแช่มชื่นเบิกบานเป็นสามเณรดารานะครับที่ได้ถ่ายหนังนะปกติบวชมาแล้วไม่ค่อยได้ถ่ายหนังเท่าไหร่นะครับก็เลยถ่ายกันเองซะเลยนะครับ เรียกได้ว่า นะครับน้องสามเณรทุกรูปมีทั้งพรสวรรค์นะครับแล้วก็พรแสวงนะครับ ทั้งสองรูปทั้งสองสิ่งนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีทั้งพรสวรรค์แล้วมีทั้งพรแสวงแล้วนะครับบางรูปมีพรสวรรค์อย่างเดียว บางรูปมีพรแสวงไม่มีพรสวรรค์นะครับบางรูปมีพรสวรรค์นะครับแต่ยังน้อยพรแสวง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าพรสวรรค์กับพรแสวงมาคู่กันรู้ไหมจะเป็นอะไรครับโยมพิธีกร
เป็นอะไรคะ
ก็จะกลายเป็นพรศักดิ์สองแสงนะครับ เข้าใจกันอยู่สองคนนะครับ ตรงนี้ เป็นช่วงบรรยากาศของสบายสบาย พอถวายปัจจัยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวน้องเนนก็จะถวายปัจจัยนี้แก่พระอาจารย์นะครับเราจะได้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเราตั้งจิตนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกับน้องสามเณรนะครับจะได้ถวายปัจจัยบูชาธรรมพระอาจารย์ร่วมกับน้องสามเณร สาธุ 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 น้องสามเณรบอกว่าใครที่ร่วมบุญกับน้องสามเณรขอให้รวยสาธุขอให้รวยแบบแบงค์500แปรงฟันแบงค์พันล้างหน้ากันเลยนะครับสาธุ
ถ้า เก่ง